วันที่ท่านสุวัจน์โทรมาคุยคุยกับผม ผมร้องไห้เลย น้ำตาตกปลื้มใจที่เจ้านาย โทรมา ทั้งๆที่อดีตเราไม่ได้คุยกันเลย เราก็ทำงานตามหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับ โดยเฉพาะ หัวใจของผมนี่อยากจะให้พรรคการเมืองของเรา คือพรรคชาติเป็นพรรคที่อยู่คู่คนโคราช เราช่วยกันหลายๆอย่างทำหลายๆสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนโคราช ผมพยายามเป็นสื่อให้ สมัยท่านนายกชาติชายมาท่านกรท่านสุวัจน์ สื่อความหมายให้ประชาชนคนโคราชได้รู้ว่าได้ทำอะไรมาบ้างมากมายขนาดไหนนะครับ นั่นคือผมสื่อในทางเสียงเพลง ที่นี่ถ้าถามว่าการเป็นศิลปินแห่งชาติมันยากมันลำบากไหม สุดยากที่สุด เพราะว่าต้องไปต่อสู้กับศิลปินใหญ่ๆทั่วประเทศ แต่ละ ในประเทศไทยมันมีตั้งสี่ห้าภาค แต่ละภาคเขาก็มีศิลปินพื้นบ้านเขาที่เก่งๆที่ผมต้องยอมรับเขาทุกคน ผมส่งมาวันแรกปีแรกคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากการถูกบังคับ ของ เอ่อคุณบัณฑิตตั้งประเสริฐ ผู้อำนวยอำนวยการสวทตอนนั้น ก็ถูกบังคับให้ นำผลงานที่มีนิดๆหน่อยๆ เอาไปส่งแข่งกับเขา มันจะเคยได้กันไหนแล้วครับ ไอ้ผลงาน เท่าหางเต่ามันเป็นไปไม่ได้ เราไปดูที่เขาได้ โอ้โห สร้างวัดร่องขุนงามใช้เงินเท่าไร สร้างวัดดำที่เชียงรายได้เท่าไรนักเขียนที่เขาได้เป็นศิลปินแห่งชาติมีแต่เครายาวๆ ลักษณะมันไม่ใช่เรา ไอ้เรานี่ตัดผมสั้นๆ เดินจอกๆ นุ่งกางเกงขาสั้น มันเป็นไปไม่ได้ ผมส่งมาจน หมดแรง ว่าจะหยุดส่ง แต่วันหนึ่งมีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกแล้ว สมเด็จพระเทพพระองค์ทรงเสด็จมาเปิด ห้องสมุดที่
ทัณฑสถานหญิง
ทัณฑสถานหญิงคลองไผ่ ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงก็ให้คนมาประสานผมไปสอน ผู้ต้องขังหญิงให้เล่นเพลงโคราช เพื่อจะใช้แสดงในวันต้อนรับ พระองค์ท่าน วันที่ท่านเสด็จไปถึง หัวหน้าเรือนจำก็ให้คนมาตามผมกับคุณแม่กระเบาไปด้วย ไปไปให้กำลังใจหมอเพลงโคราชคนคุกพุทธนะ
อืม
ท่านก็เสด็จชม ตรงนั้นมีทั้งระนาดมีทั้งอะไรต่างๆแสดงเต็ม ใน ในแดนสี่หรือแดนห้าก็ไม่รู้เลยตอนนั้น พอมาถึงเพลงโคราช ผมให้หมอเพลงโคราชที่ฝึกนี่ว่าเพลงโคราชพร้อมกันเป็นครั้งแรก
อืม
เพลงโคราชไม่เคยร้องเพลงพร้อมกันดอกมีแต่ร้องทีละคนแต่ครั้งนั้นเป็นครั้งแรก
อืม
ยี่สิบประมาณยี่สิบคนที่ร้องเพลงโคราชในวัดนะ
อืม
ได้ทำนองเปรี้ยเลยสวยงามมากเนื้อหาผมแต่ง
อืม
ตอนรับ สี่สิบกว่านาทีที่ท่านยืนฟังโดยไม่เดินไปไหน
โอ้โห
พอจบเสร็จ ท่านก็ ผินพระพักตร์มาทางผมก็คุณแม่ก็ว่า ครูสอนเขาใช่ไหม
อืม
คำว่าครูสอนเขาใช่ไหมนี่เป็นคำแรกที่มีคนเรียกผมครู
อืม
ผมก็เลยบอกว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ โอ้โหดีมากเลยยอดเยี่ยมเลย ฟังเพราะด้วย
อืม
หนูขอร้องครูนะ ท่านใช้คำว่าหนู
อืม
ถ้าเขาพ้นโทษออกไปแล้ว ครูกรุณาต่อยอดให้เขาด้วยเขาจะได้มีอาชีพ
อืม
นี่เขาไปได้ คำว่าครูกรุณาต่อยอดให้เขาเนี่ย มันเป็นคำที่ผมรับมาแล้วถ้าผมจะละทิ้งละทิ้งได้ไงสมเด็จพระเทพท่านตรัสยังไง
อืม อืม
เราก็เลยต้องเป็นครูแบบ แบบจำเป็นน่ะ
อืม
ก็เลยฮึดสู้ต่อไปเที่ยวหาสอนตามโรงเรียนต่างๆไปโน้นไป
หลายๆอำเภอแหละจ้ะ
หน่วยนปข แม่น้ำโขงที่เขาขึ้นเรือตระเวนตามแม่น้ำโขงไปแสดงให้เขาดูกันนู่น
อืม
ไปค่ารถเองน้ำมันเติมเองไม่ได้ค่าตัวอะไรสักอย่างดอก
อืม
ทำจน พอถึงปีก็ เขาส่งแทงเรื่อง มาที่สำนักวัฒนธรรม
อืม
สำนักวัฒนธรรมก็ไม่มองเห็นใครก็มองเห็นแค่ผม
อืม
ก็แทงเรื่องใหม่ผมต่ออีกให้ผมรวบรวมอีกส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีก
ทุกปีอะจ้ะทุกปี
จากปีสี่สิบจนถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสิบหก
แต่ เราก็จะมีผลงานเพิ่มทุกปีทุกปีทุกปีจ้ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สอง
ปีสุดท้าย คิดดูว่ากี่ปีไม่ใช่เรื่องที่จะได้ง่าย
ไม่ต้องนับ
โอ้โห
ไม่ใช่ วันนี้ก็ดีใจภูมิใจที่ผู้รักผู้ใหญ่คนที่ผมรักและก็รักผม มาให้กำลังใจ บางทีบางครั้งถึงเราได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติแล้ว ผมก็มองทางว่า จะมีลูกมีหลานมีน้องมีนุ่งใครมาเยี่ยม ถามข่าวคราวเดี๋ยวไม่นอ อยากได้กำลังใจเพิ่มนะ
ถูกต้อง
ไม่